สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชดจังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนาธิการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกันมอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยนำเรื่องราวข่าวดีมาฝากพี่ตอนน้องของเฮาอีกเช่นเคยเป็นรายการประชาสัมพันธ์หน่วยงานจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เสียงชายแดนตำรวจป่าผู้ภักดีนักรบตำรวจ มือนีกามีหาช่วงรายการหนึ่งภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้จะพาท่านไปเยี่ยมชม ปราสาทความสำคัญในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แก่ในสิหอดสงกรานต์และตอนรับลูกหลานมาเพื่อว่าสิไปเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษสิไปไสแน่ สองเสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่าข้อคิดสะกิดใจสามตระเวนข่าวชาวตชด ข้อคิดข้อเขียนจากนักวิชาการนำมาเล่าสู่กันฟัง ช่วงที่สี่ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยและก็ช่วงที่ห้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอย่าลืมช่วยกันกดติดตามเสียงชายแดนแฟนเพจ Facebook เรามีข่าวใหม่ให้ทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวรับสมัครนักเรียนนายสิบและก็เข้ามานะครับเป็นเพื่อนกันอยู่ที่กลุ่มศูนย์ข่าวชาวตชด กลุ่มศูนย์ข่าวชาวตชดนะครับซึ่งมีผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยทำหน้าที่แอดมินอยู่นะครับมีเรื่องราวข่าวดีข่าวใหม่ๆให้ทุกวันเช่นเดียวกัน ครับวันนี้แวะไปที่ภาพเก่าเล่าความหลัง ไปถึงเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้ามาแล้ว พี่น้องชาวตชดนะครับจะขอเชิญทุกท่านทุกคนนะครับไปเที่ยวใกล้ๆบ้านของเรา แหล่งประวัติศาสตร์และโบราณคดี ในจังหวัดศรีสะเกษ บริเวณที่ตั้งของจังหวัดเคยเป็นอู่อารยธรรม ตั้งแต่โบราณมาแล้วเรียกว่าตั้งแต่ก่อนสมัยประวัติศาสตร์ จนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ได้แก่วัฒนธรรม ทวารวดี อาณาจักรขอมหรือว่าเขมรโบราณ ลานช้างอยุธยาและก็รัตนโกสินทร์ไล่มาตามลำดับนะครับ ประวัติศาสตร์แหล่งนี้จังหวัดศรีสะเกษไม่เคยตกต่ำเลย นะครับมีผู้คนผ่านไปผ่านมาโดยตลอด เช่นเดียวกับพื้นที่อื่นๆทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากหลักฐานทางโบราณคดี ที่บ้านหลุบโมกอำเภอเมืองคง ตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยนะครับ พบร่องรอยเมืองโบราณมีคูน้ำ และก็มีคันดินล้อมรอบสองชั้น ภายในเมืองมีซากโบราณ มีโบราณสถาน นอกจากนี้ยังพบปราสาทปางกู่อีกหลายแห่ง โดยเป็นศิลปะเขมร ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบ บเจ็ด รวมทั้งชุมชนโบราณเขมร และก็แหล่งโบราณคดีปราสาท สะกำแพงใหญ่ ซึ่งก็อยู่รายรอบ หรือว่าแหล่งน้ำขนาดใหญ่ประจำชุมชน เขมรโบราณในอำเภออุทุมพรพิสัย แหล่งโบราณคดีบ้านหัวช้าง อำเภอไพรบึง ซึ่งพบชิ้นส่วนภาชนะดินเผาเนื้อแกร่ง ตกแต่งด้วย การเคลือบสีน้ำตาล ตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ที่ทำด้วยโลหะอีกหลายอย่างนะครับ ถ้าลูกหลานของเรามาเที่ยวสงกรานต์ในปีนี้ ก็อย่าลืมนะครับไปเยี่ยมไปชม สิ่งเหล่านี้เราจะเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย โบราณสถานเหล่านี้ อิฐแต่ละก้อน เรื่องราวที่ผ่านมา วันเวลาที่ผ่านไป เราไม่ใช่ว่า ไม่มีแหล่งที่ไปที่มา โบราณสถานที่สำคัญทางโบราณคดี และก็ประวัติศาสตร์ วันนี้กรมศิลปากรได้ดำเนินการสำรวจ และประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเป็นแหล่งสำคัญของชาติ มีที่ไหนบ้างนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างย่อๆ ถ้าท่านเข้ามาในเมืองที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อาคารขุนอำไพพาณิชย์ อันนี้อยู่ในตัวเมืองศรีสะเกษ ติดถนนใหญ่เลย ผมไปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ มาจากจังหวัดภาคกลางนะ ผ่านมาเส้นทางแถวนี้นะครับ ก็จะเห็นละนะครับว่าอาคารหลังนี้ยังมีผู้สนใจอยู่ ผมก็แอบมองอยู่นะครับ ชื่อว่าอาคารขุนอำไพพาณิชย์ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ มีที่ไปที่มาที่น่าสนใจเลย ปราสาทเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ อันนี้ก็แวะไปได้ ปราสาทต้นไทร อำเภอขุนหาญ แล้วก็สิมวัดคูซอด อำเภอเมืองศรีสะเกษ อันนี้ก็น่าสนใจ แค่ในตัวเมืองก็ไปครึ่งวันแล้วนะครับ <laughs> ไหว้พระ รดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ภายในจังหวัดศรีสะเกษ มารับศีลรับพรจากครูบาอาจารย์จากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ สงกรานต์ปีนี้ระวังเรื่องโควิดด้วยนะขอรับ มาถึงเรื่องข้อคิดสะกิดใจช่วงนี้ ผมจะพาไปเรียนรู้วิธีการในการคิดบวก อะไรคือคิดบวกนะครับ ได้ยินคนนั้นคนนี้พูดทีเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ มีทัศนคติในเชิงบวก มันก็เป็นเรื่องยากนะ แต่การทำให้แนวคิดนั้นอยู่กับเราไปนานๆ เป็นเรื่องที่ยากมากกว่า คิดชั่วครู่ชั่วคราวชั่วแวบนี่มันคิดได้ คิดแล้วก็มันไม่ติดตัว มันไม่เป็นพฤติกรรม มันไม่เป็นกมลสันดาน มันก็ทำได้ยากนะครับ ถ้าเราทำเราคิดจนเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้วมันก็ง่าย นี่แหละครับก็บอกว่าคิดได้แต่ทำยาก ไม่ใช่เพราะว่าการคิดบวกเป็นสิ่งที่แกล้งทำขึ้นมา แต่เป็นเพราะว่าการที่เราคิดบวกเป็นบางครั้งบางคราวเนี่ย เราไม่อาจที่จะคิดได้ เพราะเรากำลังอยู่ในสภาวะเครียด จบเลยครับ ถ้าเครียดนะครับ โมโหมึน <laughs> นี่แหละครับ คิดยังกับบ่ได้นะ มีแต่สิไปฆ่าไปตี มีแต่จะเอาชนะอย่างเดียวนะครับ นับหนึ่งถึงสิบก็ลืมเบิดล่ะ นะครับ เนี่ยสภาวะความเครียดมันเกิดขึ้นมานะครับ มันโมโหละ โมโหมันขึ้นไปถึงขีดสุดแล้วครับ มันร้อนสุดแล้ว หัวร้อนละ ทีนี้แหละครับ คำว่าคิดบวกเนี่ยหายไปเลย มันก็กดดันอารมณ์ของเรา ดังนั้นครับ จึงเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะคิดบวกได้ตลอดเวลา การเป็นคนคิดบวกนี่มันทำให้สุขภาพจิตของเราดี ไม่ใช่อะไรหรอกครับที่ผมนำเสนอผ่านรายการเสียงชายแดน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชด จังหวัดยโสธร เพื่ออยากจะให้ทุกคนนะครับได้คิดบวกเป็น และก็เป็นเรื่องที่ติดตัวเราไปโดยตลอด พอเราคิดเป็นทำเป็นสุขภาพจิตมันดี มองโลกทั้งใบสดใสมีแสงสว่าง แนวคิดนี้ไม่ได้มีคุณเฉพาะการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปเท่านั้น แต่มีความสำคัญกับการทำงานด้วย การทำงานที่รวมเข้ากับความคิดในเชิงบวกนี้ จะช่วยให้คนทำงานก้าวผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดาย จนบางครั้งเรารู้สึกว่า เออ ปัญหาต่างๆ อยู่กับเราไม่นาน เดี๋ยวมันก็หายไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป งานใหม่ก็เข้ามา ปัญหาใหม่ก็เข้ามา นั่นเป็นเพราะเรามีทัศนคติในเชิงบวกนั่นเอง ถ้าคุณคิดได้อย่างนี้นะครับ แสดงว่าคุณเริ่มคิดบวกเป็นแล้ว อย่างที่บอกแต่ต้นนะครับว่าการที่เราคิดบวกนานๆ แล้วก็ให้คิดบวกนี้อยู่กับเราจนเป็นลักษณะนิสัยเนี่ย มันเป็นเรื่องยากมาก เรื่องยากมากนะครับ เพราะว่าทัศนคติในเชิงลบมันก็มีเหมือนกัน มันก็เป็นตัวร้ายที่จะคอยสอดแทรกเข้ามาในความคิดของเราได้ทุกเมื่อเช่นเดียวกันนะครับ ความคิดเนี่ยมันเป็นประหลอด มันเร็ว มันแวบไปโน่น มันแวบไปนี่ มันแทรกแซงเข้ามาในจิตใจของเราได้เสมอ เพราะเป็นเรื่องที่คิดได้ง่าย คิดลบเนี่ยมันคิดได้ง่าย แต่นั่นย่อมไม่ใช่เรื่องที่ดี แต่ใครจะคิดแต่เรื่องดีๆ และเป็นเรื่องเชิงบวกได้ตลอดเวลา นี่แหละครับคือเรื่องยาก แต่เชื่อเถอะครับว่า ถ้ามันเป็นไปเองตามธรรมชาติ เพราะเราคิดเราทำมันเป็นประจำ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ต้องใช้ต้องมีต้องทำ อันนั้นแหละครับคือสิ่งที่ได้อย่างแน่นอน เราก็สามารถบังคับให้มันเป็นไปได้ เป็นไปได้อย่างที่เราตั้งใจ อย่างที่มันจะเป็น จะช่วยให้เราเป็นคนคิดบวกได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย และก็มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการใช้ชีวิต เชื่อเลยครับ เราอยู่ไหนก็มีเพื่อนสนุกสนานที่นั่น อยู่กับคนคิดบวกเราก็เป็นคนคิดบวก มีคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่าคบคนเช่นไรเราก็เป็นเช่นนั้น แนวคิดนี้อาจจะใช้ได้จริง หากเราต้องการเป็นคนที่คิดบวกอยู่เสมอ เราก็ควรคบค้าสมาคมกับคนที่คิดบวก จริงไหมครับ แล้วก็จะทำให้เราสามารถรักษาความเป็นคนคิดบวกให้ได้อยู่กับเราตลอดเวลา คนที่คิดบวกจะพูดคุยแต่เรื่องที่สร้างสรรค์ อ่ะ จำเทคนิคไว้นะครับ หนึ่งก็พูดคุยแต่เรื่องสร้างสรรค์ เมื่ออยู่ด้วยเราก็มีจิตใจที่สดชื่น ไม่หม่นหมอง เช่นว่าเมื่อเราพบกับอุปสรรคในการทำงาน เมื่อเราได้ลองพูดคุยกับเพื่อนที่คิดบวก เพียงไม่กี่นาทีเราก็สามารถที่จะมีจิตใจที่ทำงานได้อย่างสดชื่นกลับขึ้นมาทันที นั่นคือเรื่องราวของการคิดบวก วันนี้นะครับขอให้เราพยายามอีกต่อไป สิ่งเหล่านี้จะติดตัวเราไปตราบนานเท่านาน ขอบคุณครับ มาถึงช่วงที่สามจากทางรายการเสียงชายแดน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชด.จังหวัดยโสธร ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเสียงชายแดนแฟนเพจ เราเข้าไปเจอกันที่หน้า Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจนะครับ มีความสุขได้ไม่กี่วัน รัฐบาลก็เพิ่งประกาศรับนักท่องเที่ยวระยะแรกก็คือ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นมานี่แหละ ข่าวร้ายก็ตามมาทันที โควิดระบาดระลอกใหม่นี่ ในกลุ่มไฮโซนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะสถานบันเทิง ก็ลามเข้าไปแล้ว ติดคนในครอบครัว โรงเรียนอินเตอร์ก็ต้องปิดหลายแห่ง รวมทั้งคลัสเตอร์ท่านทูต ลามไปถึงรัฐมนตรีวุฒิสมาชิกล่าสุดพบกลุ่มบันเทิงติดเชื้อไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด คน ลามไปอีก แปด จังหวัด ถ้าคุมไม่อยู่อาจจะกระจายไปมากกว่านี้ เหมือนการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานบันเทิงย่านทองหล่อ และก็สนามมวยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ครั้งนี้ก็แบบเดียวกันแต่ว่าเชื้อตัวนี้มันจะไปเร็วกว่า เชื้อแพร่กระจายไปถึง สี่สิบเอ็ด จังหวัดครับเมื่อปี หกสิบสาม ต้องปิดประเทศ เพราะความเห็นแก่ตัว และก็ประมาทกาดตกของใครบางคน ยอดผู้ติดเชื้อใหม่ครับเมื่อวันที่ผ่านมา แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษก แถลง พุ่งไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ราย ติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายมาจากต่างประเทศสิบสองราย ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือยังนักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คน คลัสเตอร์บันเทิง ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อเจ็ดสิบเอ็ดคนคลัสเตอร์บันเทิงนี่นะครับ ไปเที่ยวที่นี่แหละ กระจายไปในแปดจังหวัดก็คือมีกรุงเทพนครปฐม ปทุมธานีเลยชลบุรีเชียงใหม่สมุทรสงครามชุมพร โดยพบผู้ติดเชื้อจากร้านชมดาวพราวพร่างณก้ำกึ่งย่านรังสิตห้าราย โบโซน อัพร้านมูลบาร์ บางใหญ่อีกแปดราย คลัสเตอร์บันเทิงในกรุงเทพก็กระจายอยู่ในหลายจุดนะครับ ทั้งทองหล่อจตุจักรเอกมัยรัชดาก็มีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้นสี่สิบราย กระบวนการสอบสวนและก็ติดตามผู้สัมผัสก็ยังดำเนินการอีกต่อไป คลัสเตอร์สถานบันเทิงกทมที่เชื่อมโยงครอบครัวนักร้องนักดนตรีอีกห้าราย พบผู้ติดเชื้อสี่สิบรายนักท่องเที่ยวพนักงานที่เข้าไปสัมผัสดังนั้นแล้วครับผับคริสตัลทองหล่อ ยี่สิบห้าเนี่ยครับก็พบอีกยี่สิบเอ็ดราย บ้านพหลคาเฟ่แอนด์บาร์โอ้โหล้วนแล้วแต่มีตั้งแต่ที่ดื่มที่กินทั้งนั้นเนาะ แถวจตุจักรอีกสามรายนะครับมาผับแถวทองหล่อ ได้สรุปมาตรการออกมาดังต่อไปนี้นะครับก็คือหนึ่ง มาถึงวันนี้แล้วต้องหามาตรการในการป้องกันแก้ไขละ การเฝ้าระวัง ระดับที่หนึ่งหากพบสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ รายงานผู้ติดเชื้อต้องปิดสถานที่ทันที เพื่อควบคุมโรค สูงสุดอย่างน้อยสิบสี่วันอันนี้คือระดับที่หนึ่งนะครับ จะได้กลับบ้านมาเที่ยวสงกรานต์ไหมเนี่ย ระดับที่สองหากพบสถานประกอบการรายงานผู้ติดเชื้อบริเวณใกล้เคียงกันหลายหลายแห่งเนี่ย จะปิดบริการเป็นโซนไปเลย แถวนี้นะครับมีบาร์มีคลับมีคาราโอเกะปิดยาวไปเลยทุกร้านเลยครับ หากควบคุมสถานการณ์ไม่ได้จะดำเนินการในระยะที่สามก็คือ สามารถปิดสถานบริการทั้งจังหวัดได้เลย นี่ครับ การไปเที่ยวก็ลำบากนะ วันนี้เราต้องยอมรับว่าคนไทยไม่เพียงกาดตกแต่ยังประมาทอีกด้วย และก็ไม่ใส่ใจในกฎกติกาในการป้องกัน เรื่องการเว้นระยะ เรื่องการใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือการสแกน ไทยชนะโดยเฉพาะร้านอาหารผับบาร์คาราโอเกะวันนี้ยุ่งไปหมดเลยนะครับ สรุปแล้วก็เรากาดอย่าตกนะครับ ไปไหนก็ให้ระมัดระวัง หาอะไรไม่ได้ก็นี่แหละครับดีที่สุดนะครับเว้นระยะห่างไว้ ใส่หน้ากากอนามัยเข้าไว้เข้มงวดตัวเองเข้าไว้นะครับ คนอื่นอาจจะหลงหลงลืมลืมแต่เราจำได้ก็ต้องพกไปตลอด อยู่ห่างเข้าไว้นะครับ มาถึงเรื่องจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งนะครับช่วงนี้ความสุขในรอบปี ของเราก็คือการได้ชมกอล์ฟสาวคนใหม่ สายเลือดไทยด้วยนะครับ ช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นวันแห่งความสุขของคนไทยทั้งประเทศ ในรอบในหลายๆปีก็ว่าได้นะครับยังไม่เคยเกิดเรื่องราวเหล่านี้มาเลย ตั้งแต่เกิดโควิดมานี้ไม่เคยเลยนะครับคนไทยจะไม่ค่อยได้ยิ้มละ เป็นวันที่สมควรแก่การบันทึกไว้ ขอบคุณและก็เป็นเกียรติสำหรับเด็กสาว คนไทยคนหนึ่ง ที่ช่วยนำความสุข ที่คนไทยกำลังโหยหา และก็มอบความสุขนี้ให้กับคนไทยได้อย่างเหลือเชื่อ ระหว่างตีสี่เรื่อยมาจนถึงประมาณเจ็ดโมงเช้า ของวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา ต่อหน้าบรรดาแฟนคลับ แฟนกอล์ฟหลายล้านคนทั่วโลกที่คอยติดตามชมรายการระดับเมเจอร์รายการใหญ่ของโลกหนึ่งในห้าณสนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลล์คันทรีคลับเมืองเรนโซมิลาด รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา เธอก็ไม่ใช่ใครหรอกครับน้องเม เอริยาจุธานุการ อดีตนักกอล์ฟหญิงมือหนึ่งของโลกปัจจุบันเธอถอยมาอยู่อันดับที่ยี่สิบหก และก็อยู่ในอันดับประมาณนี้มาร่วมปีแล้วกระมัง ไม่ใช่น้องโมโมรียาจุธานุการ ผู้เป็นพี่สาวของน้องเมย์นะครับ มีน้องเมย์กับน้องโมนะ ซึ่งในช่วงหลังๆนี้ดูเหมือนว่าจะเล่นได้ดีกว่าน้อง แต่เป็นนักกอล์ฟสาวคนใหม่ ที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูของคนไทยเท่าไหร่นัก ประพังกร ทวัฒนกิจที่ใช้ชื่อในการแข่งขันให้ฝรั่งเรียกว่าแพตตี้ ธนวัฒนกิจ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับ น้องเพตตี้หรือน้องเหมียว เพิ่งจะลงแข่งขันกอล์ฟอาชีพ ที่สหรัฐอเมริกาเป็นปีที่สองเท่านั้น โดยในปีแรกแข่งในลีกรอง ก็คว้าชัยชนะถึงสองรายการ ทำให้มีโอกาสกระโดด นักกอล์ฟระดับต้นๆไปแล้ว รายการเมเจอร์จึงเป็นรายการใหญ่รายการแรกในชีวิตของเธอ สำหรับบรรดาแฟนกอล์ฟ ก็คงจะทราบดีแล้วว่ารายการเมเจอร์นั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน ผู้ที่จะมาเล่นได้ก็ต้องเป็นนักกอล์ฟในระดับสูงของโลก หรือว่าได้แชมป์อะไรต่างๆมาตามรายการนั้นๆระดับโลกมาเช่นเดียวกัน ประพังกรมาในฐานะนักกอล์ฟที่ทำเงินรางวัลสะสมการแข่งขันต้นปีอยู่ในระดับ ยี่สิบ อันดับแรกๆของโลกเลยนะครับ โอ้โห กอล์ฟนี่ก็เป็นอาชีพได้นะ เพราะออกสตาร์ทมาค่อนข้างดี แม้ยังจะไม่ได้แชมป์เลยแต่เธอก็ติดใน ยี่สิบ นะครับ ท็อป ว่าติดใน หนึ่งใน ยี่สิบ เลยนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อมาเล่นในรายการใหญ่ที่เต็มไปด้วยนักกอล์ฟระดับโลกเช่นนี้ เธอจึงเป็นเพียงม้านอกสายตาที่ไม่มีใครพูดถึงเธอเลย แต่แล้วประพังกรก็ทำให้แฟนกอล์ฟตะลึงด้วยการตีนำรวดสามวันแรกจบด้วยสกอร์ ตีนำรวดสามวันแรกด้วยการจบที่สกอร์ลบสิบสี่ทิ้งห่างที่สองที่ได้ลบเก้าอยู่ถึงห้าสโตรก นี่แหละครับเป็นเหตุให้ใครต่อใครนะครับต้องตื่นดึกนะฮะต้องตื่นแต่เช้านะครับ ลงทุนนะฮะตีสามครึ่งตื่นแล้วครับตีสี่เปิดทีวีแล้วนะครับ หลายคนต้องเข้ามาลุ้นหน้าจอ ก็หัวใจหวุดหวิดแทบสลายเหมือนกันละครับเพราะว่าในวันสุดท้ายนั่นเองเกิดมีนักกอล์ฟรุ่นเก่าระดับอดีตมือหนึ่งของโลกอีกรายหนึ่ง มีอาการเทพเข้าทรงครับ กลับมาเล่นราวกับเทพจุติ แม่งานนี้เคลียร์เลยครับ ก็คือลิเดียโค มือหนึ่งจากนิวซีแลนด์ซึ่งจบสามวันแรกอยู่ที่ลบหกเท่านั้น ไม่ได้อยู่ในสายตาใครเลยแต่วันสุดท้ายกลับเล่นได้อย่างสุดยอดเก้าหลุมแรกทำไปลบเจ็ด แถมยังทำได้อีกสามบอดี้ในเก้าหลุม ทำให้คะแนนรวมอยู่ที่ลบสิบหก แล้วเด็กสาวจากประเทศไทยกลับนิ่งเหลือเกินสมาธิยอดเยี่ยมเจ๊จะไล่ก็ไล่ไป ฉันขอเล่นตามสไตล์ของฉันไปเรื่อยๆผิดบ้างแก้ไขไปบ้างทำให้ ได้มาอีกลบสี่รวมเป็นลบสิบแปดเอาชนะลิเดียโคได้สองสโตรกแบบชัวร์ๆเลยครับแม่ยิ้มนี้ต้องมอบให้กับคนไทยทั้งประเทศคนไทยทั่วโลกเลยทีเดียวครับผม ทิ้งไว้ประมาณสองวัน กระดาษทิชชู่นี่ที่ชุ่มน้ำนะครับ เราก็เอาเมล็ดพันธุ์ไปวางไว้ กระดาษทิชชู่ ทิ้งไว้สองวันที่ชุ่มน้ำเนี่ย แล้วก็ดูว่าต้นไหนมันงอก งอกสวยไหมนะครับ แล้วก็ใช้ครีมคีบนะ เอาเมล็ดนั้นออกมาวางใน ในถุงเพาะอีกทีนึง นี่ครับ ขั้นตอนมันอยู่ที่ตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเมล็ดไหนที่มันไม่งอกเราก็ไม่ต้องเอามา อย่างเช่นว่าผักชี นำผักชีนะครับ เมล็ดผักชีนี่ต้องเอามา บดเบาๆ บดให้แตกเป็นสองส่วน แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณสามชั่วโมง นำมาตากลมอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะคลุกเคล้ากับเม็ดทรายนะครับ กับดินทราย แล้วก็ขี้เถ้าปลูกลงไปในกระถางครับทีนี้ คลุมหน้าดินด้วยฟาง ตามด้วยรดน้ำให้ชุ่ม นี่เห็นไหมครับ ไม่นานนะครับ เดี๋ยวเขาก็เกิดมาแล้ว นะครับ อันนี้คือผักชีเลย ผักชีโรยหน้าเรานี่แหละ หลายคนบอกว่าผักชียังปลูกยากอีก เอาปลูกหอมครับทีนี้ ก็นำต้นหอมมาตัด ตัดปลายออก เนี่ยหอมแดงบ้านเรานี่แหละครับ จะเป็นหอมกุดชุมก็ได้ จากที่ไหนก็ได้นะ อ่ามา มาตัดนะครับ นำต้นหอมมาตัด ตัดปลายมันออก เหลือส่วนท่อนเล็ก แล้วก็ปักชำลงในกระถางที่เราเตรียมไว้ ดินร่วนพอดีเลยนะ นะครับ หาดินไม่ได้ก็ซื้อดินถุงมาก็ได้ครับทุกวันนี้ ก็รดน้ำวันละสองครั้งเช้าเย็น หลังจากใบมันงอกขึ้นมาแล้วมันแข็งแรงแล้วก็ให้เปลี่ยนมารดน้ำวันละหนึ่งครั้งก็พอนะครับ อันนี้คือวิธีการปลูกหอมนะครับ ต่อไปก็มาถึงวิธีการปลูกพริกในกระถาง ก็นำเมล็ดพริกนี่แหละครับ ไปแช่ในน้ำหนึ่งวัน แล้วก็ตากให้แห้ง เอาขึ้นมาตากให้แห้ง หันไปผสมดินทรายร่วน ดินร่วนดินทรายมีไหมครับ มีปุ๋ยหมักไหม เพื่อเทลงในกระถางเพาะกล้า จากนั้นก็หย่อนเมล็ดพริกลงไป ไปปลูกในดิน รดน้ำนะครับ ให้มันเป็นกล้าขึ้นมา เป็นบานเฮาเอิญว่าเบี้ยนะ เบี้ยต้นบักพริกนี่แหละครับ ประมาณสักหกนิ้วนะครับ ก็คัดเลือกเอาต้นกล้าที่แข็งแรง ปลูกในกระถางที่มีดินร่วน ปนทราย และก็ปุ๋ยหมักรดน้ำเช้าเย็น ปล่อยไว้ให้โตนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ พริกนี้ต้องให้โดนแดดนะ นะครับ แค่นี้ล่ะ เราก็จะได้ทั้งพริก ได้ทั้งหอม ได้ทั้งผักชีนะครับ ปลูกแถวหน้าบ้าน เป็นพืชสวนครัวเล็กๆ และก็สร้างความร่มรื่น มีความสุขทางใจให้เราได้ด้วย ที่สำคัญงานนี้ได้กินแน่นอนครับผม ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ